ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ญี่ปุ่นได้ส่งกองทัพเข้ายึดครองดินแดนแมนจูเรียทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน พร้อมก่อตั้งประเทศหุ่นเชิดที่มีชื่อว่าแมนจูกัวนำไปสู่ความตึงเครียดของทั้งสองชาติ แต่ญี่ปุ่นยังไม่จบเพียงแค่นั้น เพราะพวกเขายังส่งกองทัพเข้ารุกรานทั้งภาคเหนือและตะวันออกของจีน กองทัพญี่ปุ่นบุกล้อมกรุงปักกิ่งและเมืองเทียนจิน แม้สถานการณ์จะลุกเป็นไฟแบบนั้น แต่ทั้งสองชาติก็ยังไม่ได้เริ่มต้นทำสงครามอย่างเป็นทางการ แต่ฟางเส้นสุดท้ายก็ขาดสะบั้นลงในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เพราะได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่า Marco Polo Bridge Incident หรือเหตุการณ์ที่สะพานมาโคโปโล ซึ่งนำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองอย่างเป็นทางการ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรื่องกัน เรามาทำความรู้จักกับสะพานมาโคโปโลกันซะก่อนนะ สะพานมาโคโปโล หรือชื่อในภาษาจีนคือสะพานหลู่โก เป็นสะพานที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่งห่างออกไปประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตร โดยเป็นสะพานที่ใช้ข้ามแม่น้ำหยงติง และปลายของสะพานมีการเชื่อมกับป้อมปราการที่มีชื่อว่าป้อมว่านผิง สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ในยุคราชวงศ์จิน ซึ่งเป็นราชวงศ์ของชาวเผ่าหนีเจิ้นที่ปกครองตอนเหนือของจีนอยู่ในตอนนั้น ต่อมาในศตวรรษที่ สิบสาม ในยุคราชวงศ์หยวน เมื่อมาโคโปโลเดินทางไปที่จีน เขาก็ได้เขียนบทกวีเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้ ทำให้สะพานหลู่โกถูกเรียกในอีกชื่อหนึ่งว่าสะพานมาโคโปโลนับตั้งแต่นั้นมา กลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ ย้อนกลับไปในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด มีทหารญี่ปุ่นบางส่วนที่ได้ทำการฝึกซ้อมรบบริเวณใกล้ๆกับสะพานมาโคโปโล แต่พอทหารเหล่านี้ฝึกซ้อมเสร็จและกลับไปที่ค่าย ปรากฏว่ามีทหารญี่ปุ่นนายหนึ่งหายตัวไป เขาเป็นพลทหารชื่อว่าชิมุระคิโคจิโร่ พอเห็นว่าทหารของฝ่ายตนหายตัวไป ทหารญี่ปุ่นก็เลยเดินข้ามสะพานมาโคโปโลไปยังที่ป้อมว่านผิง ซึ่งเป็นฐานที่มั่นของทหารสาธารณรัฐจีน ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของสะพานนั่นแหละ โดยที่ญี่ปุ่นก็ได้ขอร้องให้ฝ่ายจีนเปิดประตูป้อม เพื่อที่จะให้ญี่ปุ่นเข้าไปตรวจค้นภายใน เพราะฝั่งญี่ปุ่นเชื่อว่าพลทหารคิคุจิโร่น่าจะถูกทหารจีนจับตัวไปแน่ๆ แต่จีนก็ปฏิเสธไม่ยอมให้ทหารญี่ปุ่นเข้าไปข้างใน ทั้งสองฝ่ายเจรจากันตลอดทั้งคืน แต่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า จีนกับญี่ปุ่นระดมกำลังทหารมาที่สะพานมาโคโปโล สุดท้ายเวลาตีสี่ห้าสิบนาที เช้ามืดวันที่ แปด กรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนที่เป็นฝ่ายเริ่มยิงปืนนัดแรกก่อน แต่ก็ทำให้การปะทะเริ่มขึ้น แล้วนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง ประเด็นคำถามสำคัญก็คือ อ้าว แล้วพลทหารคิโคจิโร่หายไปไหนล่ะ เขาถูกทหารจีนจับตัวไปจริงๆหรือเปล่า คำตอบก็คือ ไม่ใช่ คิโคจิโร่แค่ไปเข้าห้องส้วม ตอนที่ฝึกซ้อมรบคิโคจิโร่เกิดปวดท้องขึ้นแต่เขาก็ไม่ได้บอกกับเพื่อนทหารหรือผู้บังคับบัญชาของเขาว่าจะไปขอเข้าห้องน้ำ คิโคจิโร่แค่แอบเดินออกไปแบบเงียบๆ เอ้าแล้วห้องส้วมที่คิโคจิโร่จะไปเข้าเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน แน่นอนว่ามันไม่ใช่ห้องส้วมจริงๆแต่มันก็คือป่าแถวๆนั้นนั่นเอง คิโคจิโร่เข้าไปปลดทุกข์ในป่าแต่ว่าตอนที่เขาเข้าไปนั้นเนี่ยมันเป็นเวลาช่วงกลางคืนเขาก็เลยเกิดหลงป่ากลับมาที่ค่ายไม่ถูกซะงั้น หลังจากหลงทางอยู่หลายชั่วโมงคิโคจิโร่ก็กลับมาที่ค่ายได้สำเร็จ จริงอยู่ที่ตัวเขาไม่ได้ถูกทหารจีนจับตัวไปแต่สถานการณ์ที่สะพานมาโคโปโลก็ยากที่จะควบคุมจนเลยเถิดสู่การปะทะในท้ายที่สุด ซึ่งสุดท้ายแล้ว แม้ว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่สะพานโมโคโปโลจริงๆหรือว่าคิโคจิโร่ไม่ได้หลงทาง แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนั้นสงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ดีและยังไงมันก็จะต้องเกิดขึ้นในท้ายที่สุดอย่างแน่นอน นั่นคือเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์สนุกๆของจีนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้านะสวัสดี